คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่4ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับกับเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับที่แอดมินได้บูชามานะครับจากวัดไพพนานะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับปู่สวงก็ให้โชคหลายงวดอยู่นะครับก็ได้มี FC พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามาทางไลน์นะครับอยากจะได้ชมเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับในงวดวันที่4ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับแอดมินก็จะมาจุดธูปนะครับขอโชค FC พี่น้องได้รับชมนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่สวงแอดมินก็จะจุดขอโชค FC พี่น้องที่ได้คอมเมนต์เข้ามานะครับได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับก็มีนะโม3จบนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับคาถาขอโชคขอหวยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริยสยสัง มหาปุริยสยสัง จักรวัตติยสัง มหาจักรวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจยนะสัง สัพพโลกาจทิยายนะสัง สัพพโลกาจริยายนะสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะ สัจวาจเนนะ มะมะสุวัตถิโหนตุไมหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะทีทัง หุรูหุรู สวาหายะ สาธุ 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 ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดมาในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนา ในงวดวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชค มีลาภกับเลขธูปหลวงปู่สวง ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะครับ สำหรับเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับ แอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ ให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับ ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับ ก็ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง จงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่ออกมาในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดวันที่ 4 ตุลาคม พศ 2564 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชค มีลาภกับเลขธูปหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปก็สุดแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคมีลาภด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับ ก็จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็เข้าไปรับชมดูได้นะครับเผื่อมีโชคกับแอดมินนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับ เลขธูปหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนจะออกไปแอดมินก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์แอดมินด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าชื่นชอบแนวทางเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอ FC พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีเฮงปังๆ กับตัวเลขธูปแนวทางของหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญนะครับ ผมก็สาธุ สวัสดีครับ